ตาการีไม่โอเคเลยค่ะอันนี้คือหนูว่า3ปีที่อยู่มาเนี่ยหนูโดนวิจาร์โดนตินะโดนดา่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะค่อยๆปล่อยผ่านไปในแต่ละปีครั้งนี้เคสนี้เนี่ยมันคือแบบพูดถึงพ่อแม่เรากายรีเราแบบไม่ดีเลยอรู้สึกว่าเอ้ยมันลามปามเกินไปอแค้ไม่ชอบหนูอ่ะ แค่นั้นเลยใช่เหมือนแอนตี้แฟนว่าแบบไม่ไม่ชอบก็เลยหาเรื่องมาว่าเราแต่ดันไปว่าถึงแม่ถึงครอบครัวเราเซนเซิทิฟสำหรับเราด้วยเพราะว่าอ่ะอย่างที่พ่อแม่เราก็ไม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันแยกทางกันเนาะเรามาพูดว่าแบบเแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่อะไรเงี้ยคือแบบคนเราคิดได้ย่างงี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยเซนซิฟไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้กฎหมายจัดการไปเลยเรื่องของการปลุกนาถึงตาการีใช่ไม่โอเคเลยค่ะอันนี้คือ หนูว่าสามปีที่อยู่มาเนี่ยหนูโดนวิจาร์โดนตินะโดนด่าอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วหนูก็เห็นแล้วหนูก็ค่อยๆปล่อยผ่านไปในแต่ละปีค่อยๆเหมือนแบบเปลี่ยนมายด์เซตตัวเองดูแลมายด์เซตตัวเองได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าครั้งนี้เคสนี้เนี่ยมันคือแบบพูดถึงพ่อแม่เราบุปกากดีเราแบบไม่ดีเลยรู้สึกว่าอ้ยมันลามปามเกินไปอะไรเงี้ยค่ะหนูแค่ไม่ยอมเฉยๆชะนวนของการโพสตของเขามันเกิดจากอะไรเขาแค่ไม่ชอบหนูอะ แค่นั้นเลยใช่เหมือนนตี้ fan ว่าแบบไม่ไม่ชอบก็เลยหาเรื่องมาว่าเราแต่ดันไปว่าถึงแม่ถึงครอบครัวเราอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นเซนซิทีฟสำหรับเราด้วยเพราะว่าอะอย่างที่พ่อแม่เราก็ไม่ไม่ได้อยู่ในการแยกทางกันเนาะเรามาพูดว่าแบบเออแม่ทิ้งเราเหมือนที่พ่อทิ้งแม่อะไรเงี้ยคือแบบคนเราคิดได้ย่างนี้ได้ยังไ,ไงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยก็เลย s e n ซิทีฟไปช่วงหนึ่งแล้วก็ให้กฎหมายจัดการไปเลยค่ะก็รู้นะคะว่าอยู่ที่ไหนรู้ด้วยอะไรเงี<ม>้ยอยู่ พูดได้หรอิรคนีตัดสิน,ใ,น,น,นใจนานไหมครับตัดสินใจนานไหมหนูแค่รู้สึกว่าหนูหนูอยากบอกมากกว่าว่าอ่ะหนูเข้าใจนะ,ะมีคนไม่ชอบหนูเยอะ<ส>มีคน<ส>ไม่โอเค<ส>มีคน มีคนวิจารณ์ในแบบที่แบบที่หนูเป็นไม่ชอบที่ตัวหนูเป็นหนูหนูเข้าใจมากในวงการบันเทิงมันมีสิ่งนี้อยู่แล้วแต่แค่อย่าไปถึงพ่อแม่หนูได้ไหมอะไรเงี้ยค่ะขอให้เรื่องเดียวจะว่าหนูลองไม่พอเล่นแสดงไม่ได้อะไรก็ได้แล้วแต่เลยแบบยินดีพร้อมรับคําด่าถ้าจะด่าถ้าไม่ชอบแต่ว่าเรื่องพ่อแม่ขอเป็นไเรื่องเดียวค่ะใช่แล้วคิดว่าหลายๆคนก็คงเป็นเหมือนกันถ้าแบบอยู่ดีมีคนมาว่าพ่อแม่เราอะไรเงี้ยเราก็ไม่โอเค การที่ตัดสินใจใช้กฎหมายเข้าจัดการจริงๆอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ตัดสินใจยากไหมเพราะว่าจริงๆก็เคยใช้ไปประมาณสองรอบนะคะเจอเจอเจอตัวสองรอบเลยแต่เราก็พอถึงเวลาจริงๆอ่ะพี่เขาก็จะขอน่นลดลดนี่นู่นนี่นั่นขอโทษอย่างนั้นอย่างนี้เราก็แบบโอเคพยายามพยายามจะไม่ใจอ่อนแต่บางคนอายุ70อย่างนี้หนูก็ไม่อยากใจร้ายเนาะหนูก็เลยโอเคเลยหรอใช่ค่ะ70บมาว่าหนูว่า ตอแหลก <laughs> ็หนฟ้องเลยอะไรเงี้ยมันก็ฟ้องได้ให้ฟ้องให้ดูว่าเป็นตัวอย่างแล้วก็อีกคนก็จะมีการแบบเหมือนวิาพากษ์วิจารณ์ในเชิงลบให้เสียชื่อเสียงเราก็รู้สึกว่าอ่ะก็ต้องก็ต้องฟ้องเพราะว่ามันสามารถจับตัวได้ง่ายแต่ถ้าไหนที่มันยากเนี่ยก็จะต้องใช้กระบวนการไปอีกนานค่ะเมื่ออยู่ในกระบวนการแล้วเขาให้เหตผลว่าอะไรว่าทำไม,มถึงด่าแร้ขนาดนาดันด้นเขาไม่ได้ให้เหตุผลขนาดหนูทักไปเขาก็ยังไม่รับสายหนูเลยนะ หนูโทรไปเลยหนูแบบหนูยอมรับว่าโกรธจริงแล้วก็แบบโอ้โหเห็นปุ๊บหนูหาไอ้เขาเจอปุ๊บหนูกดโทรก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกแต่ว่าด้วยความที่อารมณ์เราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมกับการที่เขาโทรแบบเนี้ยปกติเราไปไปที่ไปเจอตัวเขาแล้วอย่างเงี้ยหมายถึงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ยังไงนะเรื่องของของการรับรู้ปัญญาของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นบ้านมีฐานะด้วยใช่อายุเจ็ดสิบบ้านมีฐานะด้วยอะไรเงี้ย คือคน70นี้ไม่ใช่คนเคส่ที่ไม่ใช่คนเคสล่าสุดค่ะแต่เคสล่าสุดคืออยู่ต่างประเทศใช่ประเทศที่บินไกลไปมาแล้วมประเทศคุยกับคนอายุ70ไหมคะทำไมมีค่ะ,ะมีหนูก็บอกเขาว่าเออแบบหนูปรับ,บแค่ห้าหมื่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมันก็ไม่ได้เยอะเพราะตอนแรกจะปรับแสนหนึง่งมันสูงสุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขามีให้ประมาณหมื่นหนึ่งากเราก็เราก็เลย เราก็เลยแบบโอเคหมื่นจริงๆก็ไม่ได้หรอกทนายก็บอกว่าไม่ได้เขาเลยบอกว่าถ้าไม่ได้งั้นก็ไปชั้นศาลเราก็อ้ยชั้นศาลอีกแล้วอ่ะก็เลยแบบอ่ะหมื่นก็หมื่นแล้วก็เอาเงินไปทําบุญค่ะไม่ได้เอาไปใช้อะไรแล้วอย่างเคสนี้ล่ะคะคิดว่าจะยังไงดีโอ้เจอตัวก่อนดีกว่าอ่าแค่หนึ่งแสนไหมคะคิดว่าจะจับกยังไม่ยังไม่ได้คิดตรงนี้ค่ะ เคยนำไปแองคเคาที่เข้ามาด่าเยอะมากไปทำอะไรให้เลยเยอะมากเลยแต่ก็ไม่เป็นไรก็เห็นปุ๊บก็บล็อกตามที่จิตแพทย์บอกเราก็ยังไปหาจิตแพทย์อยู่ปกติก็เพิ่งไปหามาตามที่หลายๆคนบอกให้ไปหาเราก็ไปมาด้วยความที่เป็นคนอ่ะโซเชียลแวไซตี้เป็นเป็นโรควิตกกังวลคิดมากคิดเล็กคิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปหาแล้วมันก็จะดีขึ้นค่ะ ความพวกนี้มันนส่งผลกับตใมันคือการสะสมส่งผลมาระยะยาวแล้วบวกกับเจอเรื่องไม่สชชีพเมื่อปีที่แล้วแล้วมันกลายเป็นว่าเราะไม่ได้ไปได้รักษาเลยอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอเขาก็เลยเหมือนแบบว่าโหอยู่มาได้ยังไงเพราะว่าสมองเราคิด หลายอย่างมากพี่หนูเป็นคนคิดเยอะแล้วแบบพอเจอเรื่องแบบนี้มันยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งคิดไม่มีทางมีความสุขได้แน่นอน่ะออหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์ในชีวิตประจําวันมันก็ส่งผลเหมือนกันกับการที่แบบายางมาทํางานเราไม่แฮปปี้เพราะเราคิดเยอะหรืออะไอยเงี้ยค่ะแต่พอทานยาไปรู้สึกว่า,าดีดีขึ้นมากเป็นแพนิคแพนิคดีดีขึ้นค่ะแล้วก็ซึมเศร้าไม่เป็นแล้ว การรักษาเป็นยังไงบ้างตอนนี้พอไปซึ้อซ่ม,มันหายแล้วดีใจดีใจแล้วก็อยากแบบบอกทุกคนที่เป็นเหมือนกันว่าไม่ต้องอายไม่ต้องกลัวที่จะไปหาหมอจิตแพทย์เลยเพราะว่าต่อให้คนจะบอกว่าเอ้ยไม่ควรทานยาควรรักษาด้วยตัวเองแต่ในในเรื่องแบบนี้เรื่องสารเคมีในสมองของร่างกายห<ม>นะูว่าเป็นสิ่งที่ควรไปปรึกษาก็ดีเหมือนกันถ้ามันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งเรื่องย้อนกลับไปมิจฉาชีพอัปเดตความคิดหน้าอตอนนี้ปมนยังมากแล้ถ้าพูดมันจะเป็นอะไรกับชั้นสารไหมอะ ไม่เป็นเนาะก็ยื่นอุทธรณ์มาเมื่อประมาณ2เดือนที่แล้วค่ะมันก็เลยต้องผลัดไปอีกประมาณ4เดือนแล้วก็ช่วงปลายเดือนตุลาก็คือปลายเดือนนี้ศาลจะเรียกเข้าไปนัดคุยเจรจาค่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูในในสิ้นสิ้นสิ้นเดือนนี้ค่ะ สู้อยู่จ่ายไปเยอะไม่ไหวแล้วใช่แล้ก็เอาให้ได้ค่ะเป็นไงเป็นกันคิดว่าปลายเดือนนี้จะจบสวยไหมต้องสวยค่ะต้องสวยเพราะว่าฝากความหวังไว้ที่ท้านนต้องสวยต้องสวยก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูหนูถามว่าหวังไหมมันเกิน50ิไปแล้วค่ะมันมันแบบ คงไม่ได้หรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันได้มันมันก็ดีนะอย่างน้อยครึ่งหนึ่งที่อายัดไว้ได้มันก็ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตามตามกฎหมายแล้วหนูก็ต้องรอให้เขาได้แบบโปรเซสไปตามนั้นค่ะที่ผ่านมาได้เจอ,อ,อกต่นหน้าของ ยังไม่ยังไม่ได้เจอหน้าเลยค่ะว่าเขาขอยื่นอุทธรณ์ไป็นสี่เดือนซึ่งเราก็ติดอยู่ที่ยุโรปตอนนั้นใช่แกล่ะว่าทนายเนี่ยเป็นคนเจอเป็นคนเจราจาซึ่งจริงๆเป็นเป็นคุณป้าอยู่แล้วอ่ะคุณป้าอายุคุณคุณป้าขายผักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเขาไม่รู้ไงคะเขาก็ไม่รู้ว่าเออเอาไปทําอะไรแล้วเขาได้เงินแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทําไปโดยความไม่รู้ซึ่งเคสนี้ก็กําลังคุยกับทนายว่าเดี๋ยววันที่เราไปคุยไปเจอเนี่ยเราจะทํายังไงได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ติดตาม้นเดือนนี้่าจะใช่อัปเดตแน่นอนอัปเดตแน่นอนครับยางอะไรถึงพวกเราเราเรียนที่เราอายจะอยากจะพิมพ์ต้นนี้อยู่เหมือนกันถ้าอุ้ยมันจะดูแรงไปไหมอะหนูหนูไม่อยากดูแรงเลยอะแต่ว่าถ้าสมมติว่าจะว่าอะไรก็เดินมาว่าต่อหน้าก็ได้ดีกว่าค่ะไม่ต้องพิมพ์หรอกแรงไม่แรงไม่แรงนะหมายถึงว่าโซเชียลมันมีความสุขใช่เรื่องบางเรื่องหนูมองว่าแบบคนเรามันเจอเรื่องเครียดเยอะแหละบางทีในโซเชียลแบบไม่ต้องไปอะไรกับมันมากแค่ไม่ชอบก็แค่ปล่อยอะไรอย่างเงี้ยกปีบอร์ดนี้เลยสิ ถ้าถ้าสูบว่าเครียดไม่รู้จะทําอะไรอยากจะลงที่ชั้นเหลือเกินนะเธอมาดูนี่เพราะฉันเล่นแบบให้เธอได้สะใจเลยล่ะเธอมาดูชั้นในนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าสูบว่าเธอไม่ชอบชั้นเธอมาหาชั้นได้เลยชั้นอยู่ MGI ที่นี่เธอ <laughs> เธอก็มาบอกว่าฉันไม่ชอบเธอเพราะว่าเธออย่างนั้นอย่างนี้โอเคฉันขอโทษนะเราให้ทํายังไงล่ะหรือว่าจะเป็นแบบนี้เนี่ยอะไรเงี้ย<อ>ลองอย่างนี้ดีกว่า ลองเปิดใจดูหน่อยนะหนูหน<ว>ูแค่เป็นคนหน้าแรงหน้าดุเฉยๆอย่างจริงๆหนูเป็นคนน่ารักจริงๆค่<ล><น>ะ <laughs>